เราจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันไปต่อเลยนะคะไปดูช้างน้อย
ช้างน้อย
ใช่แล้ว
มาอีกแล้ว
เหมือนที่เราบอกไปว่าเรื่องราวของช้างนี่นะเรานำเสนอกันตลอดเลยเมื่อวานนี้ก็ไปดูช้างขี้อ้อนกันแล้ววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูช้างวาดภาพ
ค่ะ
อ๋อ
เจ๋งมากๆเลยค่ะ นี่คือช้างน้อยนะคะอยู่ที่ปางช้างแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เห็นฝีมือแล้วต้องบอกว่าขอคารวะเลยค่ะเพราะไม่ธรรมดาจริงๆแต่คุณผู้ชมเบื้องหลังของการที่ช้างสามารถวาดภาพได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างมากเลยนะคะเพราะต้องใช้ความพยายามทั้งผู้สอนเองก็ต้องอดทนพยายามเข้าใจเห็นใจใช้เวลาน้องช้างเองก็ต้องอดทนพยายามฝึกฝนเหมือนกันนี่ค่ะคุณผู้ชมคือวิธีการวาดรูปของน้องช้างเริ่มต้นจากต้องเลือกช้างที่มีความสนใจในการจับพู่กันก่อนก็ต้องคัดเลือกกันเลยนะคะว่าช้างตัวไหนมีความสนใจเรื่องอะไรมีทักษะยังไงเจอช้างตัวนี้จับพู่กันได้คล่องแคล่วเสร็จแล้วก็นำมาฝึกฝึกยังไงบ้างฝึกเรื่องการจำสีต่างๆสีดำสีแดงว่ากันไป
อืม โอ้โฮ เฮ้ย คุณ
และหลังจากนั้นก็ต้องฝึกให้เป็นเวลาด้วยนะคะ
เฮ้ยสุดยอด
อย่างช้างตัวนี้เนี่ยคือช้างสุดาค่ะ
ค่ะ
ครับ
ฝึกวาดรูปลายเส้นเป็นรูปทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อุ๊ยสุดยอดมาก
ครับ
ๆ อะคุณ ภาพเนี้ย
ดูแล้วนี่คือเรานึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าเลยจริงๆ
เอาจริง ๆ นะ ดิฉันยังวาดไม่ได้ขนาดนี้เลยอะ
ค่ะ
อืม
จริง ๆคุณ
ความสวยงามนะ
เออ
มีความเป็นศิลปะแล้วน้องช้างสุดานี่นะใช้เวลาฝึกแค่สามวันเองค่ะคุณชนะคุณใบตอง
เก่งมาก
สาม วันเองเหรอ?
สามวันได้ภาพสวยงามที่เรียกว่าใกล้เคียงกับภาพจริงอะค่ะใกล้เคียงกับฝีมือคนเลยจริงๆก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
และช่วงเวลาที่เขาฝึกเนี่ยค่ะก็ต้องเป็นช่วงเวลาเช้าแล้วก็ก่อนค่ำด้วยเพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ช้างจะสอนง่ายจะฝึกง่าย
อืม
คือมีสมาธิอะ
ใช
ใช่เขาก็แฮปปี้แหละกิน
่
อืม
อิ่มนอนหลับได้ทำกิจกรรมก็ทำให้เขาฝึกฝนได้ง่ายขึ้น
ครับ
ส่วนวิธีการวาดนี่นะคะจะวาดไปทางซ้ายทางขวาจะปัดแปรงขึ้นลงยังไงเนี่ยมีวิธีการส่งสัญญาณนั่นก็คือการจับหูช้างอ่ะคุณชนะ
อ๋อ ต้องจับหูมัน
ใช่ค่ะถ้าอยากให้ไปทางซ้ายก็อาจยกดึงไปทางซ้าย
อ๋
อ๋อ
ลงก็จับหูมันแล้วก็ดึงลง
อ
อ๋
แบบนั้นนะคะ
ค่ะ
อ
ช้างเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเขาจะไปทิศทางไหน
โอ
แต่เรื่องการเปลี่ยนสีเนี่ยค่ะพูดได้เลยนะบอกว่าอ่ะให้เปลี่ยนสี
้ ครับ
จุ่มสีใหม่อันนี้คือบอกแล้วเขาเข้าใจเขาทำตามได้เลยอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือจะให้มันวาดไปทางไหนเนี่ย ก็จับไปที่หูของมัน
อ
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้เปลี่ยนสีนี่
า
พูดเป็นภาษาคนธรรมดามันเปลี่ยนให้เอง
บอกเลย
เปลี่ยนสี
นางร้องเรียนรู้ได้
โอ้ สุดยอด
อ๋อ
เก่งมากๆจริงๆค่ะ
นี่ขอบคุณได้ด้วยอะ
เป็นความแบบมหัศจรรย์และเป็นความสามารถพิเศษของช้าง
ค่ะ
ที่ทำให้เราเห็นว่าฝึกได้สอน
อ
อืม
ได้แล้วถือว่าเห็นแบบนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราด้วยนะคะว่า
ืม
ครับ
เนี่ย ช้างเป็นสัตว์นะคะแต่ยังวาดภาพได้ยังสื่อสารได้
ค่ะ
เราเป็นคนเนี่ยเราอยากทำอะไรเราต้องทำได้เหมือนกันแน่นอน
อ๋อ วิธีการฝึกนี่เหมือนกับคุณแม่บ้านเวลาฝึกคุณพ่อบ้านใจกล้าเลยนะ
ใช่ อาทำอย่างงี้
ต้องใช้วิธีการจับหู
เวลาจะให้ไปทางซ้ายก็ดึงหูซ้าย
เออ
ดึงหูขวา
มาทางนี้
อ้าว มาทางซ้ายว่า
เฮ้ย
<chuckles> อุ๊ย
จะได้เห็นภาพ
หูคุณแข็งจัง
หูคนไม่ใช่หูช้าง
ดื้อนี่นะ
เป็นคนหูแข็ง
ใช่ไหม?
<chuckles> เนี่ยสักพักหูไม่แข็งหรอก
จะเป็นไง
หูยาน
หูยาน <laughs>
นะ